สวัสดีครับ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับเฮียก๊วงสอสุวรรณแหล่งรถ วันนี้มีรถใหม่ เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับมานำเสนอ ตัวนี้เป็น Isuzu Blue Power หนึ่งจุดเก้า ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ตัวนี้ได้ตัว Z ตัวท็อปสุดเลยครับ ตัวรถสีเทานะครับ สวยมาก ที่สำคัญได้รถมือเดียวเจ้าของเดียว ช่วงนี้เราซื้อแต่รถมือเดียวเจ้าของเดียว ประจำเลยครับช่วงนี้เราคัดแต่รถสวยๆมาครับนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องนะครับ ตัวรถสีเทาหรือสีบรอนเงิน สวยมากคันนี้ ไม่ไม่เยอะครับ ไม่น้อยคันนี้ ดูห้องเครื่องเลยนะครับ สวยๆเลยครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่อง มี เอ บี เอส นะครับ แต้มสีชมพูอยู่ครบหมดเลยครับ ของเดิมโรงงาน ซุ้มซอกเดิมเสาเดิม ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆเลยครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิมเบสอาร์คเดิม อยู่ครบหมดครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ อ่าสติกเกอร์ฝากระโปรงครับ นี่เพจนะครับ เพจ หนึ่งจุดเก้า เพจอีซูซุจะมี หมุดสีชมพูแต้มไว้นะครับ ขั้วแบตไรเดิมครับ รถสวยมาก เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ประหยัดน้ำมันมาก คันนี้หกเกียร์นะครับ เป็นไฟ โปรเจคเตอร์แล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ รุ่นนี้ต้องเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะครับ ถึงจะติด โอ้ไม่ต้องเหยียบก็ได้ครับ ไม่ใช่โตโยต้า เครื่องดีมากเลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดูแส้วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มี ไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นครับ สวยงามมาก เครื่องเงียบ รอยสีอาร์คเดิมหมดเลยครับ หม้อน้ำเดิมโรงงานโลโก้อีซูซุ ฝาหม้อน้ำเดิม ไม่มีรอยแกะ เดิมเดิมสวยน็อตเนิร์ดเดิมนะครับไม่มีรอยถอด ที่สำคัญได้ตัวท็อปนะครับคันนี้มี control พวงมาลัย boost control พวงมาลัยให้แล้วนะครับ มีไฟ daylight นะครับรุ่นนี้ ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สวยมาก เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับใครหาไปใช้ปีใหม่ยังไม่มีรถใช้มา รีบมาจับมาจองนะครับ คุ้มมากคันนี้ สองแสนกว่าบาท สองแสนกลางๆ ลงแม็กขอบสิบแปดให้แล้วครับ แม็กขอบสิบแปดสวยงามมาก แม็กสีเงินนะครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิม ครับ สวยจริงๆเลยครับ ยางได้สองสามห้านะครับทับหกสิบขอบสิบแปด ยางดีนะครับยางดีสี่เส้น ไฟออกข้างหูกระจกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัว Z แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบาย ภายในสีครีมนะครับ สวยงามมาก ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับคันนี้ control พวงมาลัยนะครับ ได้แอร์แบ็ก มี control พวงมาลัยนะครับ กุญแจรีโมท มีแอร์แบ็กครับ มี มี บูท cruise control ครับ boost control สวยมากครับ ใครหาไปใช้คุ้มมากครับคันนี้ แคบกว้างขวาง ภายในสีครีม รถเจ้าของเดียวมือเดียวนะครับคันนี้ เจ้าของเดียวมือเดียวเลย ไมล์แสนกิโล ใครซื้อไปก็เป็นมือสองนะครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ ขอบประตูนะครับ ของเดิมครับ สวยงามมาก มาที่นี่เราแกะให้ดูทุกคันเลยนะครับ ล่องลึกๆเลย จะดูหลังคานะครับ หลังคาสวยๆเลย สีบางๆเลยครับ สวยงามมาก ใครยังไม่มีรถใช้ปีใหม่นี่มาจับมาจองได้นะครับ คุ้มมากคันนี้ ใครหาไปใช้คุ้มมาก ได้ตัวท็อปด้วย น็อตไม่เคยแกะครับ อยู่อิงติงคือเก่า เดิมๆ สัญลักษณ์สติกเกอร์ครับ ครบหมด สวยมากครับคันนี้ สวยงามมาก ตัวรถสีเทานะครับคันนี้ เป็นตัว Z เบรก เอ บี เอส แม็กเราลงให้แล้วนะครับ แม็กเดิมก็มีนะครับ แต่เราให้แม็กขอบ สิบแปด ยังหล่อเลยครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี หกสิบ นะครับ คันนี้ได้ปีสูงด้วย แม็กไลเนอร์ของ Isuzu เลยนะครับ ปี หกสิบ นะครับ สองห้าหกศูนย์ หนึ่งจุดเก้า หกเกียร์นะครับ เจ็ดเกียร์ถอย ตัว Z นะครับ กันชนเราติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กันชนใหม่เลย สวยงามมาก ลูกค้าท่านใดยังไม่มีรถใช้รีบมาจับมาจองนะครับ ขายถูกมากคันนี้ สองกลางๆนะครับ ขายไม่แพง สีบรอนซ์เงินหรือสีเทานะครับ เป็นตัว Z ตัวท็อปนะครับ สีงาม สีสันสวยงามมาก เงาฉ่ำเลยครับ ประตูไม่มีตกของเดิมหมด ดูฝั่งซ้ายนะครับ เบาะสวยงาม สีครีม หน้าปัดสีดำตัดกับสีดำสวยครับ วิทยุโรงงาน เดิมโรงงานหมดครับ สวยจริงๆครับ หกเกียร์นะครับ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ลึกๆเลยครับ ซุ้มซอกเดิมเสาเดิม ตะเข็บเดิม หายห่วงสบายใจได้เลยครับ ได้ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับคันนี้ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ตัว Z เราขายไม่แพง สองกลางๆ ลูกค้าท่านใดยังไม่มีรถใช้รีบมาจับมาจองนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยไปเหนือไปใต้ได้สบายเลยครับ ประหยัดน้ำมัน เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ทนทานหายห่วง เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้ว มีไฟสปอตไลท์ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันนี้ ลงแม็กให้เรียบร้อยแล้ว รถเจ้าของเดียวมือเดียวนะครับคันนี้ สวยจริงๆครับ ไฟโปรเจคเตอร์มีสปอตไลท์ จากโรงงานนะครับ หน้ากงหน้ากากสวย ฝากระโปรงเดิม ISUZU Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ คันนี้ สรุปราคานะครับ เป็น Isuzu Blue Power ตัว Z นะครับ ตัวท็อปสุด มี cruise control พวงมาลัย เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองห้าหกศูนย์ เราขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ ขายไม่แพงนะครับ ได้รถเจ้าของเดียวมือเดียวด้วยนะครับ ขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ เฮียก๊วงนะครับ เต็นท์เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น อำเภอเมืองนะครับ เต็นท์สอสุวรรณแหล่งรถนะครับ หาง่ายๆนะครับ จากเซ็นทรัลมา สิบ กมนะครับ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ และพบกับเฮียก๊วงนะครับ ขอบคุณนะครับ